สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้ผมจะมาแนะนำวงจรแปลงไฟฟ้ากระแสตรงจาก 12 โวลต์ แปลงให้เหลือ 5 โวลต์กันครับ โดยในคลิปนี้ผมจะใช้ IC เบอร์ 7805 ซึ่งเป็น IC ประเภทปรับแรงดันอัตโนมัติ ให้ค่าคงที่อยู่ที่ 5 โวลต์ โดย IC7805 จะเรียงขาดังนี้ ขาที่ 1 เป็นขา Input หรือขาไฟเข้ารับไฟบวกตั้งแต่ 7 โวลต์ถึง 25 โวลต์ ขาที่ 2 เป็นขา Ground หรือขาไฟลบ ขาที่ 3 เป็นขา Output หรือขาไฟบวกขาออก ข้อดีของ IC ตัวนี้ก็คือ ข้อที่ 1 แรงดันไฟจะนิ่ง เสถียรอยู่ที่ 5 โวลต์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าแหล่งจ่ายไฟจะมาแบบไม่สม่ำเสมอก็ตาม ข้อที่ 2 นอกจากจะทำหน้าที่ลดแรงดันให้เหลือเพียง 5 โวลต์แล้ว มันยังจำกัดกระแสให้ไม่เกิน 1 แอมป์ด้วย ส่วนข้อเสียก็มีนะครับ IC ตัวนี้จะมีความร้อนสะสมจากแรงดันตกค่อมที่ตัวมัน และเมื่อแรงดันไฟขาเข้ากับไฟขาออกต่างกันมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้ IC ตัวนี้ร้อนมากขึ้นไปอีก โดยกำลังที่เสียไปจะกลายเป็นความร้อน โดยสามารถคำนวณออกมาได้เป็นวัตต์ดังนี้นำไฟเข้าลบกับไฟออก เหลือเท่าไหร่ไปคูณกับแอมป์เพราะฉะนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นก็คือ 7 วัตต์ ซึ่งถือว่าร้อนมากครับ โดยวิธีแก้ไขก็คือเพื่อนๆต้องติด heat sink เพื่อระบายความร้อนให้กับมันด้วยนะครับ นอกจากติด heat sink แล้วเพื่อเป็นการถนอมอายุการใช้งานของ IC ก็ควรที่จะแปลงแรงดันให้โวลต์ไม่ห่างกันมากก็จะดีที่สุดครับ ส่วนการต่อใช้งานที่มีความถี่สูง เช่นในรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ควรจะใส่ capacitor เพื่อกรองความถี่นี้ทิ้ง โดยคร่อมระหว่างขาไฟเข้าและขาไฟออก ขาไฟเข้าควรที่จะใช้ capacitor ค่าสูงๆ ส่วนขาไฟออกก็ควรที่จะใช้ capacitor ที่ค่าต่ำกว่าครับ ส่วนการต่อใช้งานจริงไปชมกันครับว่ามันจะรักษาแรงดันไว้ที่ 5 โวลต์จริงหรือเปล่า คลิปนี้แหล่งจ่ายไฟเป็นอะแดปเตอร์ที่ผมทำขึ้นมาใช้งานเองจากคลิปก่อนหน้านี้ โดยมันจะจ่ายแรงดันไฟอยู่ที่ 15 โวลต์ แล้วก็แปลงให้เหลือ 5 โวลต์ สามารถต่อไฟไปใช้งานได้เลยครับ ที่ขา 2 และขา 3 ส่วนคลิปนี้แหล่งจ่ายไฟจะเป็นแบตรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งแรงดันของมันอยู่ที่ 12 โวลต์ 5 แอมป์ แล้วก็แปลงให้เหลือ 5 โวลต์ 1 แอมป์ ส่วนคลิปนี้จะเป็นแบตรถยนต์ จะจ่ายแรงดันอยู่ที่ 12 โวลต์ 70 แอมป์ แต่ถึงแม้กระแสจะมากเพียงใด แต่แรงดันไม่เกิน 25 โวลต์ขาเข้า มันก็จะแปลงให้เหลือ 5 โวลต์ 1 แอมป์ขาออกอยู่ดี IC7805 ตัวนี้นอกจากจะแปลงแรงดันไฟอยู่ที่ 5 โวลต์แล้ว ตัวเลข 2 ตัวท้ายยังบ่งบอกถึงโวลต์ที่มันจะจ่ายออกมาได้ นั่นแปลว่าตระกูลของมันยังมีอีกหลายเบอร์ที่แปลงแรงดันได้ โดยเพื่อนๆสามารถค้นหาเพิ่มเติมจากเบอร์ตัวอย่างทั้งหมดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ